อ่ะก็เริ่มซีซั่นห้าครับของเซิร์ฟเวอร์ Bandit คลิปนี้จะเป็นคลิปสำหรับการเข้าเซิร์ฟเวอร์ Discord ของทางเซิร์ฟเวอร์นะครับ อ่ะอย่างแรก คุณก็กดเข้าลิงก์ใต้ description อย่างนี้นะครับ กดเข้ามาเสร็จมันจะมาโผล่อย่างนี้ คุณจะใช้มือเห็นไหมครับ คุณจะเห็นห้องนี้ ในหมวดยินดีต้อนรับ กดรับ มันจะมีห้องกดรับยศนะครับ อย่างสมมติ อ่ะ มันจะเป็นห้องอย่างนี้แหละ คุณก็กดรับยศที่ตรง clipboard นี่ครับ กดรับยศไป แล้วมันก็จะมีห้องโผล่มาเยอะแยะเลยนะครับ แล้วก็ไปที่ห้องกรอกข้อมูลครับ ก็ทางแอดมินได้ประกาศว่าให้พิมพ์อย่างนี้นะครับ พิมพ์ขีดเอ่อ ind เฮ้ยมีผิดภาษาขีด ind แล้วกดพิมพ์ลงไปนะครับ แล้วก็ให้พิมพ์ชื่อตัวเองนะครับ ชื่อที่เล่นเป็นตัวละครนะครับ อย่างผมเอาเป็นชื่อ test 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 แล้วก็แท็ก แท็กด้วย Discord นะครับ เสร็จ อันนี้จะเป็นห้องข้อมูลต่างๆนะครับ ของผู้เล่นที่มาเล่นก่อนหน้านี้ ตัวนี้จะเป็นห้อง ไอ พี Server ครับ เป็นห้อง ไอ พี Server ของทาง Server Bandit นะครับ ห้องกฎและข้อบังคับนะครับ ก็จะมี สิบเก้า ข้อแล้วก็สามารถมาอ่านกันได้ ห้องประกาศทั่วไปนะครับ ก็จะประกาศเกี่ยวกับการเปิดปิดเซิร์ฟเวอร์ อีเวนต์ต่างๆ หรือแบบประกาศทั่วไปนั่นแหละครับ ต่อไปจะเป็นอัปเดต ก็จะเป็นประกาศอัปเดตต่างๆ อย่างอัปเดต ห้าจุดหนึ่ง ก็จะมีแก้ไข Echo Quest แก้ไขอะไรต่างๆนะครับ ต่อไปจะเป็นอัปเดต quest ก็คืออัปเดต quest เกี่ยวกับ quest ทางในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ว่ามี quest นี้ quest นี้อัปเดตขึ้นมา ผู้เล่นจะได้ทราบกันนะครับ แบ็คลิสต์ก็คือแจ้งว่าคนไหนทำผิดกฎหรือ หรือทำผิดอะไรแล้วก็โดนแบนอะไรนะครับ จะเป็นต่อไปจะเป็นห้อง Tip New Player ที่เป็นห้องเกี่ยวกับบอกสิ่งของต่างๆนะครับว่าหามาจากไหนข้อมูลเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์ ระบบต่างๆภายในเซิร์ฟเวอร์ไอเทมต่างๆ enchant ต่างๆนะครับ ก็เหมือนห้องแนะนำผู้เล่นใหม่นะครับว่าควรรู้อะไรเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์บ้าง ต่อไปจะเป็นห้อง New Video คือเป็นห้องสำหรับเวลาทางแอดมินลงคลิปนะครับ ก็จะมาแจ้งเตือนในนี้ ห้องโหวตระบบนี่จะเป็นห้องที่ทางแอดมินเปิดโหวตระบบนะครับว่า ระบบนี้ทางผู้เล่นที่เล่นในเซิร์ฟเวอร์ครับว่าต้องการไหมก็สามารถมาโหวตกันได้ หมวดหมู่อีเวนต์ก็จะเป็นห้องอีเวนต์ทั่วไปนะครับ ของในเซิร์ฟเวอร์ อันนี้ก็จะเป็นห้องโปรโมทโปรโมทเซิร์ฟเวอร์นะครับ ส่งหลักฐานเพื่อรับกาชาหรือของต่างๆนะครับ ต่อไปจะเป็นโซนล็อบบี้ ล็อบบี้พูดคุยก็ห้องพูดคุยทั่วไปครับ เสนอระบบ ตรงนี้จะเป็นห้องที่ผู้เล่นที่เล่นในเซิร์ฟนะครับ จะมาเสนอระบบกันว่าอยากได้ระบบนี่ ระบบนั่น ระบบนู่นนะครับ ต่อไปจะเป็นห้องระบบที่กำลังทำคือ จะเป็นห้องที่ว่าเออ เราเสนอมาแล้วถ้าแอดมินสนใจเขาก็จะมาแบบพิมพ์มาเลยนะครับ ว่ากำลังทำระบบหรือพัฒนาระบบนี้ให้ ต่อไปจะเป็นล็อบบี้พูดคุยสำหรับใช้เสียงพูดคุยนะครับ โซนแจ้งปัญหาก็ตรงนี้จะเป็นแจ้งบั๊กต่างๆ ว่ามีบั๊กอะไรเกิดขึ้นบ้างอย่าง ตรงนี้นะครับ แจ้งมาว่าแร่ไม่เข้ากระเป๋าครับ อ่างั้นพอแอดมินรู้เขาก็จะมาแก้ไขปัญหาให้นะครับ นี้จะเป็นห้องที่บอกว่าเออบั๊กนี้เราได้ทำการแก้ไขแล้วนะครับ เราก็จะพิมพ์บอกในนี้ ต่อไปจะเป็นห้องแจ้งผู้เล่นทำผิดกฎ คุณก็กดรายงานผู้เล่นมานะครับ แล้วก็แจ้งแอดมินว่าคนนี้ทำผิดกฎอะไร หมวดหมู่ร้านค้าจะเป็นหมวดหมู่กับร้านค้าทางเซิร์ฟเวอร์ครับว่าขายอะไร สามารถสนับสนุนเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นซื้อสินค้านะครับ อย่างเราสนใจสินค้าในนี้ แล้วก็มากดซื้อในนี้ได้นะครับ นี่ซื้อสินค้าว่าอยากได้อะไร ห้องแลกของยังไม่มีนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องที่ทางผู้เล่นสามารถมาเสนอขายได้นะครับ เสนอขายกันได้ เราอยากขายอะไร แอดมินจะเป็นคนกลางให้นะครับ ต่อไปจะเป็นล็อบบี้ clan ยังไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ล็อบบี้ล็อบบี้แอดมินเป็นระบบที่แอดมินกำลังทำหรือกำลังพัฒนาอยู่ นี่ก็ระบบที่ทำเสร็จแล้วส่วน Discord Server จะมีประมาณนี้นะครับ ก็รบกวนคนที่เล่นทางเซิร์ฟเวอร์ Minecraft Server Bandit นะครับ รบกวนเข้า Discord เพื่อรับรู้ข่าวสารต่างๆของทางเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็รอติดตามได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ไอ พี และ Description อยู่ใต้ล่างคลิปครับ รวมถึงลิงก์ Discord ด้วยนะ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับ